ผมอยากจะบอกว่าผมเที่ยวไต้หวันคนเดียว 10 วันจริงๆครับ บินจากดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานเถาหยวนนะครับใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ การเที่ยวไต้หวันคนเดียวของผมครั้งนี้ไม่ได้แผนที่เที่ยวอะไรไว้มากเลยครับ พอถึงสนามบินเถาหยวนก็มีซิมให้คุณเลือกซื้อนะครับ ส่วนตัวผมซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งมาแล้วเรียบร้อย เดินทางจากสนามบินไปยังตัวเมืองไทเปก็ไม่ยากครับ เพียงแค่มองหารถไฟสายสีม่วงตามป้ายไปเรื่อยๆ ซื้อตั๋วเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราเลยมีตู้จำหน่ายอัตโนมัติ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 45 นาที ในราคา 150 ไต้หวันดอลลาร์ และแล้วผมก็มาถึงไทเปเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีไทเป你好ไทเป First of all สิ่งแรกที่ผมต้องทำนั่นคือหาโรงแรมของผมให้เจอ และโรงแรมนี้มีชื่อว่า Fun in Taipei Hostel สำหรับสาย backpacker ที่ชอบนอนโฮสเทล สัมภาระไม่เยอะเดินทางสะดวกนอนง่ายๆ สบายๆ ต้องที่นี่เลยครับ ราคาก็ไม่แรงด้วย เช็คอินเสร็จเรียบร้อยก็ไปหาอะไรกินที่เซเว่นครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อ Easy Card ด้วย ไปกันต่อเริ่มต้นกันที่ซีเหมินติงครับ ผมเดินมามัวๆก็มาโผล่ที่นี่เฉยเลยครับ และแน่นอนครับฝนตกต้อนรับผมเป็นอย่างดี เลยหาที่หลบฝนไว้ก่อน หลังจากที่ฝนหยุดตกท้องฟ้าแจ่มใสถนนแห้งในทันใดผมก็เดินทางต่อครับ และแน่นอนผมต้องการที่จะสัมผัสอาหารพื้นเมืองของที่นี่ อันนี้มีชื่อว่าเทียนเทียนหลี่ครับ เพื่อนผมเป็นคนแนะนำมา 2 เมนูนี้ด้วยกัน เมนูแรกเป็นข้าวหมูตุ๋นบวกไข่ต้มยางมะตูมแต่จริงๆแล้วมันคือไข่ดาว ไข่เจียวหอยนางรมอันนี้ก็อร่อย อิ่มแล้วก็สำรวจเมืองต่อเลยครับ จนมาเจอกับวิวที่ผมไม่คิดว่าผมจะเจอครับ มันคือแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม แม่น้ำที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้าคือแม่น้ำตำซุยนะครับกับวิวที่สวยมากๆ ก็เดินไปว้าวไปครับเดินเลาะแม่น้ำไปเรื่อยๆเห็นภาพบรรยากาศต่างๆ มากมาย เห็นผู้คนออกมาใช้ชีวิต อิจฉาคนไต้หวันที่มีเมืองสวยๆแบบนี้จริงๆ เดินจนมาถึงท่าเรือต้าเต้าเฉิง เดินไปตรงไหนก็สวยไปหมดเลยครับในเมืองไทเป ผมสัมผัสได้ว่าการมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่มันต้องสวยอย่างแน่นอน พอเดินมาเรื่อยๆ ผมก็ว้าวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมอีกแล้วครับ คือทุกคนมันมีร้านค้าเยอะแยะมากมายไว้นั่งฟินๆริมน้ำเลย ผมยกให้ตาเตาเฉิงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ในใจของผมไปแล้วเรียบร้อยครับ เพราะผมชอบดูพระอาทิตย์ตกดินเป็นที่สุด ใครอยากดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆให้มาที่นี่เลยครับ และนี่คือวันแรกของผมในเมืองไทเปนะครับที่สุดแสนจะประทับใจจนลืมไม่ลงเลย เริ่มต้นวันที่ 2 ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปไหนเลยนะครับ ติดตามกันได้นะครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง แล้วเจอกันครับกับเที่ยวไต้หวันคนเดียว 10 วัน